สวัสดีค่ะ พบกับอ้ามช่อง Relax My Style ข้อดีของยุคโควิดมันทำให้เรามีเวลาว่างในการดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นค่ะ วันนี้เราจะมาบำรุงร่างกายกันด้วยเมนูน้ำตะไคร้กันค่ะ ก่อนจะเข้าไปสู่เนื้อหา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ น้ำตะไคร้เป็นเครื่องดื่มที่ทำง่ายสารพัดประโยชน์ สรรพคุณมากมายค่ะ ช่วยบรรเทาอาการท้องอืด จุกเสียด ลดอาการปวดและอักเสบ การทำงานของระบบทางเดินปัสสาวะดีขึ้น แก้หวัด นอนหลับสบาย และช่วยบำรุงผิวพรรณด้วยค่ะ วัตถุดิบ ตะไคร้ น้ำตาลทรายแดง เกลือป่น ส่วนวิธีการทำง่ายมากค่ะ ให้นำตะไคร้ไปล้างน้ำเปล่าให้สะอาด หลังจากนั้นให้นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หรือจะใช้วิธีการทุบก็ได้นะคะ ทุกส่วนของตะไคร้สามารถใช้ได้หมดเลยค่ะ ต้มน้ำประมาณ สามถ้วยตวงค่ะ เสร็จแล้วให้เรานำตะไคร้ที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไปค่ะ เราสามารถนำตะไคร้ลงไปต้มในขณะที่น้ำยังไม่เดือดได้เลยนะคะ ต้มทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีหรือสีเปลี่ยน หลังจากนั้นให้ตักต้นตะไคร้ออกค่ะ หลังจากนั้นให้เติมน้ำตาลทรายแดงลงไปประมาณ สอง ช้อนโต๊ะ หรือตามความชอบค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือป่นประมาณ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา หรือใครที่อยากให้รสชาติมีสีสันเพิ่มความอร่อย สามารถหั่นใบเตยต้มพร้อมกับน้ำตะไคร้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เราก็ได้เมนูน้ำตะไคร้ เอาไว้ดื่มบำรุงร่างกายกันแล้วค่ะ แนะนำให้ดื่มน้ำตะไคร้ก่อนอาหารวันละสามครั้งนะคะ ขอกำลังใจด้วยการแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ